ขอบคุณครูตีนะคะ ขอบคุณครูตีนะคะ
ครับ
นี่นะคะ
ด้วยนะครับ
อ้าว
นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ ในระหว่างที่รอคอยกันอยู่นะครับ และระหว่างที่รอรำครับ ก็มาดูบรรยากาศณตอนนี้กันนะครับ
ปลาโซเอาแล้วครับของขึ้นครับปลาโซเอาก่อนเลยครับ
มาดูบรรยากาศรอบๆบริเวณกันณตอนนี้นะครับ
นี่ป้าซอนะคะป้าซอทำกับข้าวกับปลาให้เราทานค่ะ
ปาซอรำด้วยนะฮะวันนี้นะฮะ
ขอบคุณค่ะคุณจันจิลา
นะครับเป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ
ฉลองสี่หมื่น sub ช่องคุณพอลลี่ชาแนลนะฮะ
นะคะ ที่เข้ามารับชมกับหนูนาหนูนาพาไปดูนะคะคุณพอลลี่นะคะ
คุณตัว ไลฟ์สดแปดนาทีได้ไหมครับได้นะครับ
นักเรียนนาฏศิลป์จบนาฏศิลป์
นะครับผมนี่นะครับ ตอนนี้
คุณ
คุณ C H
คุณคุณพอลลี่ค่ะ
A T W A T สวยจังเลยนะครับ
คุณพอลลี่ดีกรีไม่ธรรมดานะคะ
ดูตอนรำนะครับนี่นะครับ
คุณครูนาฏศิลป์หรือว่าจบเอกนาฏศิลป์มาคะ
คุณวินะครับสวยจังจ้าขอบคุณนะครับที่เข้ามา
นักเรียนค่ะ
นักเรียนนาฏศิลป์โอเค
นักเรียนนาฏศิลป์แต่มหนึ่งมสองมสามแค่เบื้องต้นนะคะ ไม่ได้เป็นถึงคุณครูนะคะ
ค่ะโอ้โห จะเป็นคุณครูที่กกอกนี่แหละ
นี่นะครับก็เป็นโอ้ยโทษโทษโทษ
นี่นะคะคุณครูของเรานะคะ
สวยทุกคนเลย
คุณสดกนาพาไปสวยมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ
น้อง
เอ่อ
ณตอน
สวัสดี
คุณพอลลี่นะคะ
นี้นะครับ
สวยๆที่ยืนอยู่ตรงนี้คุณ
ชุดสวยมากเลยนะครับ
คุณพอลลี่นะคะเป็นนักเรียนนาฏศิลป์นะคะ
คุณวรยานะคะสวัสดี
จบจากนาฏศิลป์มาเองเลยนะคะ
สวย แอนสวยทั้งแม่และลูกเลยน้อง
วันนี้อลังการมากเลยนะคะโอ
สวยงามมากเลยนะครับตอนนี้นะครับเป็น
้สวย
หมุน
บรรยากาศ
จริงๆค่ะ
หมุนหมุนหมุน
หมุนหน่อยครับ หมุนหน่อยครับ
โอ้ยทำมือด้วยนะคะทำมือด้วยค่ะ
นี่โอ้ย
โอ้ ย
สวยงามมากครับสวยงามมากนะครับ
นี่คือนางรำ นาฏศิลป์คนเก่านะคะ
อย่ายั่วค่อยค่อยเฮ็ดเมดเด้
แต่ว่าเนื้อตันมากเลยค่ะ FC
โอ้ย
ค่ะ
โอ้สมบูรณ์
เอาใครมาแล้วล่ะอย่า อย่าหัวเราะนะ
ไม่เออนะคะ
โอ้ยลูก
ตันมากเลยค่ะ คนนี้นะคะ
เฮ้ย
อ้าวนู่น
ระวังนะลูก
สวัสดีค่ะน้องแอนสวัสดี
เจ้าคุณ <laughs> ขึ้นไปตอนไหน
นี่นะครับ
น้องแอนใส่ชุดนี้
เจ้าคุณนะครับ เจ้าคุณนะครับ ขึ้นอยู่
เดี๋ยวเรารอ
ขึ้นไปชมวิวอยู่ข้างบนนู่นนะครับ เจ้าคุณนะครับ
นางรำนะจะรำกี่คนไม่รู้เนาะ
วันนี้เพิ่งได้รับแจ้งนะคะ ก็รีบเลยนะคะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เพิ่งกินข้าวด้วย
กิฟไม่ได้เอามา
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
โอ้ยนะคะ
ดูความงามของคุณพอลลี่นะครับ
ใส่ชุดแทบไม่ทันหัวเอียง หัวเอียงค่ะ
ตัวเอียง
หัวเอียงนิดหนึ่งนะคะ
เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับเอ่อชุดคุณ
ไม่มีกิฟต์แล้วอะ
E R F นะครับ บอกว่าชุดสวยมากเลย
ใส่เองนะคะ แต่งเอง
แต่งหน้าก็สวยนะคะ แต่งหน้าเลิศมาก
รำอะไรคะคุณพอลลี่
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก
รำครบสี่หมื่น
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ซับค่ะ
นี่แต่งเองนะคะ ฝีมือตัวเองนะคะ
สวยค่ะสวยมากเลย นึกว่าไปแต่งจากร้านมา
เปล่าค่ะ
อ่ะนางรำคู่ไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่ยอมเสียตังค์นะคะ แต่งเองค่ะ
คุณพอลลี่เขารำเองค่ะโอ้ไม่ใช่
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับใน
เขาแต่งตัวเอง
ในระหว่างที่รอการลำอยู่นะครับ
ก็มีการเอียงนิดหนึ่งนะคะ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศนะครับของคุณพอล
เพราะว่าไม่ได้ไปที่ร้านอะไรนะคะ
อ่า
ลี่
แต่งเอง
นางรำคู่นะครับผมน้องแพมนะฮะ
เอ่อชุดแรกก่อนนะคะคือการรำคู่ก่อน
น้องแพมนะครับก็คือนางรำคู่นะตอนนี้นะครับ
นี่นะครับผมน้องแพมนะฮะอ่ะประกบคู่แล้วนะฮะ
นะคะ อ่านี่นะคะ
คิมเบอร์รี่กับยาย่านะฮะ
โอ้ยไม่ใช่
ใครเป็นยาย่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คนหลังเอาไหมเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
ยาย่าโอ้โหสวยจังเลยนะครับณตอนนี้นี่ครับ
อันนี้น้องแพม
คู่กันนะครับ
สวยมากจ้าเอนะคะสวัสดีค่ะอ่าครูเสริมสวัสดี
ฮะ ให้เขาเคลียร์ก่อน
นะครับ
ค่ะ ครูเสริมโอ้โหครูเสริมมาหลายเยอะเลยนะคะมาขายเครื่องมาหลายเครื่อง
นี่นะครับ ในระหว่างที่รออยู่นะครับ
เอาเอากิฟมาอีกไหมแอน
พี่จำรัดสวัสดีค่ะ
พี่เฟื่องเอากิฟมาอีกไหม
นี่ค่ะ สวัสดีจ้านะคะจ้าสวยมากจ้าขอบคุณมากค่ะ
กิฟ ใหญ่ไม่ได้เอามา
อืม นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะช่วงนี้กำลังอ่า
อ่าแต่งเองสวยมากพี่พอลลี่เนื้ออิ่มขาวผ่องทั้งตัว
ต้องหากิฟมาเสริมน่ะต้องหากิฟดำมาเสริมอ่ะ เดี๋ยวตอนรำมันจะร่วงได้
น้องตัน น้องตัน เอ่อ นี่ค่ะ เอ่อคุณ
สวยงามมากนะครับตอนนี้นะครับในระหว่างที่รอการรำอยู่นะครับ
คุณคุณสามีเขาอยู่ตรงนี้นะน้องตันนะ
ค่ะวันนี้โสดค่ะ
เอาวันนี้โสดนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ พี่พอลลี่หันมาหน่อย พี่พอลลี่ one two three
ใส่ไม่ได้มันติดอะไร
นะคะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน
เดี๋ยวนะคะ
ก็ไม่รู้อ๋อติดแหวน
นะคะนะคะ
แต่งตัว
ลืมไป
สวัสดีค่ะ
หน้าเยิ้มเดี๋ยวทาทาแป้งนิดนึง
โอ้ costume เองนะคะ costume เอง
โอ้ยเมื่อกี้นะติดเหลืองลงไปแล้ว
อืม
นี่นะคะจ้ะโอ้โหดูขนาดการ
ลงไปเลยไม่มีอะไรได้อยู่ตรงนี้
เยิ้มค่ะเยิ้มค่ะ
ทาแป้งนะคะ
ก็เสียดายแหละคนดูต้องสิบคนครับ
ก็ยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ
อืม
อือหือ
อันนี้เริ่มแต่งตั้งแต่กี่โมงครับคุณพอลลี่
น้องแอนก็สวยไม่แพ้พอลลี่เอ๊ะ
นี่นะครับ
อ๋อแต่งตั้งแต่บ่ายบ่ายสี่โมงค่ะ
เนาะ แหมชม
ตั้งแต่บ่ายสี่โมงนะฮะ
ชมไม่เกรงใจเลยเนาะ
เพราะว่าไป ไปนะตอนบ่ายโมงนะไปซ้อมกันก่อน
อ่าอุ้ยภาพสวยมาก
อ๋อ
ซ้อมดิบนะคะ
ครับ
อืมอันนี้ costume นะคะ
นี่นะครับก็เป็น การเสิร์ฟ
เป็น costume เสียเงินให้ช่างนะคะ
นี้อยู่นะครับเพื่อความสวยงามนะครับ
ไม่เสียตังค์ให้ช่างนะคะ
อ้าวกล้องพี่เสือเป็นอะไรนะฮะ
ค่ะแต่งเอง
โอ้โหสามีช่วยเชียร์อีก
ร่ำเอง นักเลงพอ
นี่นะครับ นี่นะครับนี่นะ
ค่ะเงินนะคะนะคะตอนนี้หนักสุดเหรอ
เฮ้ยกล้องเป็น
ค่ะ
ที่เอวค่ะ
เอวใช่ไหม
โอ้ดูเอว
มัน
เอวครับ
นะคะ
ทำเอวมากนะคะ ตอนนี้
แก้วน้ำมาแก้วน้ำมาโอ้นี่นะครับ
โอเคค่ะ ทางนู้น
จะกำลังจะรำนะคะ เดี๋ยวรอเอ่อเอ่อชุดแรกเขาเคลียร์เคลียร์หน้าลานก่อนนะคะเอ่อคือว่าลาของก่อนนะคะ
อืม
ลาของไหว้ก่อนเนาะ
เอ่อมีวันนี้มีอะไรมาไหว้บ้างคะ
มีผลไม้เก้าอย่างนะคะ
ผลผลไม้เก้าอย่าง
ค่ะ แล้วก็มีบายสีคู่หนึ่งนะคะ
บายสีคู่หนึ่งนะคะ
ครับ
บายสีบายสีคู่นี้นะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ครับ
นี่นะครับ ก็เป็น
สวยมากคนก็สวย
นะคะ บายสีคู่นี้นะคะ
นี่นะครับ
สวยมากนะคะ เป็นบายสีสามชั้นนะคะ ค่ะอ่าสามชั้นเพื่อสุขภาพแข็งแรงนะคะ
อ๋อ น้องแอนไม่สวยพอลลี่สวยจ้า
อืม
ยกให้เขาหนึ่งวัน
ใครบอกว่าอ่าคนอื่นสวยกว่าพอลลี่นะไม่ต้องมาถ่ายนะ
เห็นไหมพี่ไม่ไปไหนเลย
นะครับ
เห็นไหมไม่ไปไหนเลยเนี่ยถ่ายพอลลี่
นะครับ
ตั้งแต่เปิดไลฟ์มายังไม่ไปไหน
คนเดียวเลยนะ
วันนี้พอลลี่ขอสวยที่สุดนะคะ
เลย
จ้ะ
อู้หัวเอียง
อืม
โอ้ยลูกก็อยู่เคียงข้างแม่หนูเอง
จ้ะเอ๊ะอันนี้ใครคะ
ลูกบอก
อะ
จีจี้หรือเปล่า
สามีก็อยู่บนรถ
อันนี้มากวนใช่ไหมคะ
นี่นะครับ
ลูกซ้ายขอยไปเล่นเมื่อยเมื่อยทำไมไม่ถอดเสื้อ
หรือว่ามาชมคะ จ้ะขอบคุณนะคะที่
ถ่ายตรงนี้ได้
ออกลูก
ชม
ทั้งลูกทั้งผัว
จ้ะ
ฮะทำไมไม่
เป็นบรรยากาศ
อืม
ถอดเสื้อออก
ได้ทั้งสามี
ณตอนนี้
อ่ะ
ได้ทั้งได้ทั้ง
นะครับ
คุณพอลลี่วันนี้รำเนื่องในโอกาสอะไรนะ
ครอบครัว
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่าฉลองยอดอ่าสี่หมื่น sub นะคะ อุ้ยหัวมันจะหลุด
ครับผม อ่ะฉลองยอดผู้ติดตาม 40,000 subscribe นะครับผม
สี่หมื่น sub นะคะ
นี่นะครับ
พูดพงพรก่อนแล้วค่ะพอลลี่สวยทุกมุมอียุ
อ้วนทุกมุมนะคะ
อืม
อวบอวบอืมอวบ
ห้ามหัวเราะเด้อ
FC
นี่นะไม่
ลูกชายหัวเราะแล้ว
หัวเราะลูกชายหัวเราะแล้ว
อาจจะมีโอกาสแต่งอย่างนี้น้อยมากนะคะเพราะว่าปล่อย
ครับ
น้องเจ้าคุณต้องนอนกับคุณคุณตาด้วยวันนี้นอนคุณตาด้วย
ตัวแบบ
สวยที่สุดแล้ว
วันนี้ด้วย
เนี่ยนี่นี่สุดสวยเลยนะครับ
หยุดที่ช่างตั้ม
ค่ะ
ณตอนนี้นะครับ
FC บอก
ค่ะ พี่ตั้มต้องหยุดที่หนูนะพูดถึงนะ
อ่ะพี่ตั้มคะ
หนูหยุดแล้ว
ได้ยินบอก
เพราะหนูหยุดแล้วนะ
อ่ะค่ะ อันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องเล่น
เรื่องจริง เอามาพูดเล่น
อ๋อเรื่องจริง น้องตั้น
สองสองหมื่นซับนะสร้าง
ค่ะ
น้องตั้น
ตั้มก็มาเหมือนกันสองหมื่นซับ
น้องตั้นได้ยินไหม ได้ยินคุณพอลลี่บอกไหมคะ
นะครับคลิปนี้นะครับก็
เรากำลังตั้งไรอยู่
ค่ะสวัสดีทั้ง 1,600
สองหมื่นซับค่าไปไม่ดี
ขออนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียง
ท่านนะคะเดี๋ยวรอจัดสถาน
เท่านี้นะครับ
ข้างบนของใคร
ที่ก่อนนะคะ
ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักนะครับ
บนรถ ข้างบนของใครบนรถ ผู้ชายค่ะ
อ๋อของหนูค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูโฆษณาให้กับต้นฮักด้วยนะครับ
แม่แอนรำกี่โมงคะก็รอคุณพอลลี่รำชุดแรกก่อนค่ะ
นะครับผมก็ขอ
นะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยว
นะครับ
กิฟมาไม่มีอีกแล้วเหรอ
เราก็เป็น
ขอ
เอ่อคนที่
กิฟอ่ะ
อนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
รำร่วมนะคะจ้ะ
ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
เอ่อรำแรกก็จะรำกับน้องแพมก่อนนะคะคุณพอลลี่
ขออนุญาตลงคลิปนะครับ
โอ้ยอย่าได้กิฟอีเด้
บ่มีแหละของพี่ก็บ่มี
ชุดนี้หามาจากไหนคุณพอลลี่
เช่ามาค่ะ
อ๋อ ชุดเช่ามานะฮะ
ถ้าซื้อคงไม่ไหวนะคะ
ตอนนี้สมอนชาแนลก็กำลังแต่งทรงผมให้ใหม่นะฮะเพราะว่าชฎาจะหนักมากนะฮะ
โอ้ยมันส่วนเอามาทำไมอันผ้าใบ เอาก็มันมันหัวมันสูงเนาะอย่าเฝ้านะมันจะหลุด
มันต้องมีกุ๊กกิ๊บดำมาเพิ่มนะพูดถึงอะ
แต่ได้มาอีก
โอ้ยมันอยู่ในบ้านนะเป็นกองแต่มันไม่ได้เอามานะ
เออ
เดี๋ยวให้ให้น้องแพมไปเอามาให้
อืม
เจ้าคุณอยู่อยู่กับพ่อเขา
เพราะว่าถ้าไม่ติดมันจะเงือกนะคะ
มันจะเงือกเงือกงากนะ
เพราะว่ามัน มันใช้น้ำหนักมันเยอะ โอเคเงือกไปลูกทีนี้
วันนี้ก็เท่ากับเป็นการสร้างมิติใหม่นะฮะแห่งการรำที่
แน่นแล้วใช่ไหม เออเห็นไหมแป๊บกิ๊บมาให้แม่หนึ่งไป
ลานองค์ปู่ปาริจิตอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
ดูไปแป๊บเดียว
เอาไปขออันนี้น้ำนุ่มก่อน
แน่นแล้วเห็นไหม
สวยงามอลังการมากนะครับ
ทำมาหลายๆรอบอันนี้ก็ติดอะไร มันไม่โดนผม
แฮมอย่ากินปลาเซน
มันไม่โดนผม
เขาเรียกชุดอะไรน้องแพมชุดที่ใส่เนี่ย
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะชุดธิดานาคาหรือเปล่า
จิตรดา เหรอฮะ
อะไรนะ
ไม่ใช่จิตรดา เรียกอะไรนาคาบ่ชุดนาคา
เดี๋ยวสักครู่ก็จะได้รับชมกันรำกันแล้วนะครับ ทุกท่านนะฮะ
แล้วแล้วชุดยายล่ะอยู่ไหนดูโทรศัพท์ยายด้วย.